สวัสดีครับ วันนี้ Eating Trip กินเที่ยวจะพาไปไหว้พระที่จังหวัดลำปางนะครับ เห็นรถมาก็ทราบแล้วใช่ไหมครับว่าคือจังหวัดลำปางนะครับ วันนี้ลำปางหนาวมากนะครับ มาดูกันนะครับว่าพระธาตุลำปางหลวงตั้งอยู่ที่ไหนนะครับ นั่นก็คือตั้งอยู่ที่เขตตำบลลำปางหลวง อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปาง อยู่ห่างจากตัวเมืองลำปางไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ประมาณ 18 กิโลเมตร วัดพระธาตุลำปางหลวงเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองลำปางมาตั้งแต่โบราณ ตามตำนานกล่าวว่า ตั้งแต่สมัยพระนางจามเทวี ในราวพุทธศตวรรษที่ 20 ตอนปลายเป็นวัดไม้ที่สมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งของไทย งดงามด้วยสถาปัตยกรรมเก่าแก่มากมาย พระธาตุลำปางหลวงเป็นพระธาตุประจำปีเกิดของคนเกิดปีฉลู ด้วยเริ่มสร้างในปีฉลูและเสร็จในปีฉลูเช่นกันนะครับ ฐานเป็นบัวลูกแก้ว ส่วนองค์เป็นทรงกลมแบบล้านนา ภายนอกบุด้วยทองจังโก ยอดฉัตรทำด้วยทองคำ มีลายสลักดุนเป็นลวดลายประจำยามตามแบบต่างๆ ลักษณะเจดีย์ แบบนี้ได้ส่งอิทธิพลให้พระธาตุหริภุญชัย และพระธาตุจอมทอง ภายในองค์พระเจดีย์บรรจุเกศาธาตุและอัฐิธาตุจากพระนลาฎข้างขวา พระศอด้านหน้าและด้านหลัง ที่รั้วทองเหลืองรอบองค์พระธาตุมีรูกระสุนปืนที่หนานทิพย์ ช้างยิงท้าวมหายศปรากฏอยู่นะครับ มาดูประวัติอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตามตำนานกล่าวว่าในสมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้าพร้อมด้วยพระเถระ3องค์ ได้เสด็จจาริกไปตามบ้านเมืองต่างๆ จนถึงบ้านลำพการีวัน หรือบ้านลำปางหลวง พระพุทธเจ้าได้ประทับเหนือดอยม่อนน้อย มีชาวลัวคนหนึ่งชื่อลัวไอ้กร เกิดความเลื่อมใส ได้นำน้ำผึ้งบรรจุกระบอกไม้ป้างมะพร้าว และมะตูมมาถวายพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์ได้ฉันน้ำผึ้งแล้วทิ้งกระบอกไม้ป้างไปทางทิศเหนือ แล้วทรงพยากรณ์ว่าสถานที่แห่งนี้ต่อไปจะมีชื่อว่าลำพะกัปปะนคร แล้วได้ทรงลูบพระเศียร ได้พระเกศามาหนึ่งเส้น มอบให้แก่ลัวไอ้กรผู้นั้น ลัวไอ้กรได้นำพระเกศานั้นบรรจุในผอบทองคำ และใส่ลงในอุโมงค์พร้อมกับถวายแก้วนิลจินดาแหวนเงินทองเป็นเครื่องบูชา แล้วแต่งยนต์พัดยนต์หมุนรักษาไว้ และถมดินให้เรียบร้อยเสมอกัน แล้วก่อเป็นเจดีย์สูง7 ศอกเหนืออุโมงค์นั้น ในสมัยต่อมาได้มีกษัตริย์เจ้าผู้ครองนครลำปางอีกหลายองค์มาก่อสร้างและบูรณะซ่อมแซม จนกระทั่งเป็นวัดที่สวยงามอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ทางประวัติศาสตร์นครลำปาง วัดพระธาตุลำปางหลวงมีประวัติว่า เมื่อปีพ.ศ. 2275 นครลำปางว่างจากผู้ครองนครและเกิดความวุ่นวายขึ้น สมัยนั้นพม่าเรืองอำนาจได้แผ่อิทธิพลปกครองอาณาจักรล้านนาไว้ได้ทั้งหมด พม่ายึดครองนครเชียงใหม่ลำพูน โดยแต่งตั้งเจ้าผู้ครองนครอยู่ภายใต้การปกครองของกษัตริย์พม่า ท้าวมหายศ เจ้าผู้ครองนครลำพูนได้ยกกำลังมายึดนครลำปาง โดยได้มาตั้งค่ายอยู่ภายในวัดพระธาตุลำปางหลวง ครั้งนั้นหนานทิพย์ช้าง ชาวบ้านปงยางคก ปัจจุบันอยู่อำเภอห้างฉัตร วีรบุรุษของชาวลำปาง ได้รวบรวมพลทำการต่อสู้ทัพเจ้ามหายศ โดยลอบเข้ามาในวัดและใช้ปืนยิงท้าวมหายศตาย แล้วตีทัพลำพูนแตกพ่ายไป ปัจจุบันยังปรากฏรอยปืนอยู่บนรั้วทองเหลืองที่ล้อมองค์พระธาตุเจดีย์ ต่อมาหนานทิพย์ช้างได้รับสถาปนาขึ้นเป็นพญาสุรวลือชัยสงคราม เจ้าผู้ครองนครลำปาง และเป็นต้นตระกูลณลำปาง เชื้อเจ็ดตนณเชียงใหม่ ณลำพูน ณน่าน สิ่งที่น่าสนใจเวลาไปพระธาตุลำปางหลวงได้แก่ประตูโขง เป็นช่างหลวงโบราณที่สวยงามก่ออิฐถือปูนนะครับ แล้วก็วิหารหลวงเป็นวิหารประธานของวัดตั้งอยู่แนวเดียวกับประตูโขง องค์พระธาตุเจดีย์เป็นเจดีย์ล้านนาผสมทรงลังกาก่ออิฐถือปูน แล้วก็วิหารพระพุทธ ไม่ปรากฏว่าสร้างเมื่อใดใครเป็นผู้สร้างอายุมากกว่า 700 ปี วิหารน้ำแต้มเป็นวิหารภาพเขียนแต้มสี สร้างเมื่อพ.ศ. 2044 ซุ้มพระบาท กุฏิพระแก้ว และก็พิพิธภัณฑ์นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมในคลิปพระธาตุลำปางหลวง ถ้าใครชอบกดไลค์ กดติดตาม Easy Trip กินเที่ยว ขอบคุณสำหรับการติดตามชม ขอบคุณมากครับ